ข้อนี้เราผ่านการวิเคราะห์หาความสัมพันธ์ของความเร็วที่จุด B เนาะ แล้วก็ความเร็วของ A เนี่ย เราหาความสัมพันธ์ได้แล้วว่า B เนี่ย มีความเร็วเป็นสี่เท่าของ A นะคะ ความเร็วเนาะ อ่า คราวนี้เรามาดูโจทย์เต็มๆ มีอะไรอีกบ้างที่เราต้องทราบต้องหา เขาบอกว่า the cable at B cable at B initially at rest initially at rest แสดงว่าจุดปลาย B นะคะ เรามาดูพิจารณาจุดปลาย B ค่ะ ปลาย B เริ่มต้นนะคะ อ่า t เท่ากับศูนย์ ความเร็วเป็นไงคะ at rest v เท่ากับศูนย์ อ่า เสร็จแล้วบอกว่า is pulled downward ถูกดึงค่ะ ลง with a constant acceleration อ่า ถูกดึงให้ลงด้วยความเร่งที่มีค่าคงที่ค่ะ constant acceleration ถูกดึงให้ลงโดยที่มีความเร่ง แล้วก็ตำแหน่งที่สองอยู่นี่เนาะ อันนี้ t หนึ่ง v หนึ่ง t สอง ไม่รู้เท่ากับเท่าไหร่นี่ ไม่ได้บอกนะ แล้วก็รู้แต่ว่า v ที่ตำแหน่งสองเท่ากับ หนึ่งจุดสอง เมตร per sec อือฮึ โอเค แล้วก็โจทย์บอกให้มาว่าขจัดลงมา หนึ่งจุดสอง เมตรค่ะ นะ ขจัดลงมา หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็ให้หาความเร่ง determine velocity ของบล็อก A เราได้ เราหาความเร็วของบล็อก A ได้แล้ว เพราะว่าเรารู้ว่าในขณะที่ B ลงมานะคะ มีความเร็ว หนึ่งจุดสอง เมตร per sec เนี่ย มันจะต้องเป็น สี่ เท่าของความเร็วของ A นะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้พิจารณาเฉพาะ B นะคะ เฉพาะจุด B โอเค ตอนนี้ วี เอ นะคะ ถามหา วี เอ กับความเร่งของ A นั้นในขณะที่ วี บี เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ลงล่างค่ะ วี เอ ก็จะเท่ากับ ศูนย์ จุดหารสี่เข้าไป ศูนย์จุดสาม ทิศขึ้นบนค่ะ อันนี้จบ อือฮึ ผ่าน คราวนี้มาหาความเร่งนะคะ เนื่องจากความเร่งเนี่ย ไม่ได้บอกมา แต่บอกว่าเป็นค่าคงที่ บอกความเร็วต้นนะคะ โจทย์บอกความเร็วต้น โจทย์บอกความเร็วปลาย โจทย์บอกระยะทาง หาความเร่งที่เป็นค่าคงที่ เมื่อไหร่ที่เป็นค่าคงที่ค่ะ ตอนนี้ความสัมพันธ์เนาะ สังเกตให้ดีเนาะ เรามีความสัมพันธ์ระหว่าง v ค่ะ ที่เรารู้ แล้วเราก็รู้ระยะ s ค่ะ แล้วเราก็สนใจที่จะอยากรู้ a ค่ะ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังหา เอ บี อยู่ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ของสามตัวนี้ เมื่อความเร่งมีค่าคงที่ ก็คือ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส นะคะ ของม็อบเนื่องจาก a คงที่ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาสูตรนี้มาใช้ได้นะคะ แทนค่าเข้าไปค่ะ ความเร็วปลายเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ยกกำลังสอง ความเร็วต้นเป็น ศูนย์ บวกกับ สอง ความเร่งที่เราต้องการทราบ s ก็คือขจัดลง หนึ่งจุดสอง ตอนนี้เราให้ลงเป็นบวกเนาะ ขจัดลง หนึ่งจุดสอง เราจะได้ความเร่งออกมา หนึ่งจุดสอง หาร สอง ก็เป็น ศูนย์จุดหก เมตร per sec ยกกำลังสอง อ่า เราได้ความเร่งของ B รู้ความเร่งของ B หาความเร่งของ A ได้ไหมคะ ความเร่ง A เป็นสี่ B เป็น สี่ เท่าของ A เพราะฉะนั้นความเร่งของ A ก็จะเท่ากับ เอ บี หารด้วย สี่ นั่นเอง ศูนย์จุดหก หารด้วย สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง สี่ห้า ยี่สิบ นะคะ เรียบร้อย ได้คำตอบ โอเค ไม่ยากเนาะคะ วิธีการหาความสัมพันธ์ของความเร็วความเร่งเนี่ย อาจารย์ให้เราคิดเอาเองเลยว่าเราอยากใช้วิธีไหนนะคะ เอาที่ถนัด โอเค แค่นี้นะ ขอบคุณค่ะ